สบายดีพี่น้องวันนี้พบพอกันลายมือลายวินมาได้วยชิต้ามะฮงพี่น้องมีมาระกอนะ้านชิต้ามะฮงนี่เครื่องมักทัวมักเล็งขบสุดพี่น้องย่ำกว่าน้องคนตะแหลกอืมกระโตกันมีน้ำคนตะแหลกก็ต้องย่ำกว่าน,น้องอุ้ยบอกเห็นเนาะพี่น้องเนาะนไก่มาด้วยอาบุตร มีดมีดอันคมคมแลม้วก็มะคงอันกรอบๆนะคะทุกคนมาเด้อมาเด้อพยายามตั้งมะคงใส่ประแดดเด้อแต่โบได้ใส่เป็นนัวนะหรือว่าผงสุรนั่นเองยั่งกับโบเป็นน้องแต่อยู่บ้านนะพ่อได้ยิ่ทุ่ยทุ่ไทยแต่พ่อไหวสี่ครับโบได้เคยเห็ดดุนะแต่โบเป็นเนาะ บทสนานคือแบบไห่คะนะเล่นละคลิรทักทายพี่น้องพ่อแบบว่าพอ่าพอไหวหัพวพ่อไหวหัวเออยังมีชีวิตอยู่เด้นนอน้องน้องเนาะอยังได้ก็อย่าลืมคิดหอดคิดทึงก,กันเด้อเด่ายพาลืมกันด้อพี่น้องแต่อย่าพาลืม่อย ตลอดเราเป็นยังคือโบได้แบบเอาหมายพี่น้องรุ่นไปเมื่อกี้นี้ถ้ามาว่าเป็นยังคือบบแบบโบคอยลงคลิปลงอีนังหนหะน้าโบมีเวลา <c oughs> พี่นอ้องอีตุการณ์กระเมื่อยเลยเฮากับเจ๊เาส,าเเเสีอ่อนใส่เรือนควรว่าพี่น้องเนาะเจ๋อวยอันนี้ก็ยังบดิ้แล้วเลยเนี่ แต่ว่ามาเห็ดชงตําก่อนเนาะเพราะว่าจะนายกัญญาอตอนมาหงอย่างสิเป็นเป็นลูกไผ่บันได้เด้ตอนมาหงตอนหน้าพีสซังเนี่ยไปเห็ดใป็นวิญญาติวิญญาสิบาตกใจทีอุ้ยหน้าผักกันเลือดเมาเมาพี่น้องชื่วยน้อคนที่เบ่งเห็ดงานมากันเลือดม่องม่องสิง ช่ยน้ำมือละวเธอจะจะแรงมากจริงวันร่างนะเขานอนอาบน้ำเขานอนดูได้แบบว่ามันเที่ยวล่างนะอยุกมืดๆตากระสระมาณนี่แบบนองเออเป็นละมือห้อยหยุ่มห้อยยองนะจะดีนะที่มีเบี่ยงงานทำดีกว่าว่างเปล่าเนาพี่นองดีกว่าว่มีอย่างเหตุเพื่อจะกินหลายกว่านอ ตาหมกหงกใส่เป็นวัวกับโบหูโบ่การันตีเรือว่าชีเสบหรือโบเสบเนาะปกติเห็ดหรือบ้นอบานจะใส่เป็ดน,นัวหรือว่าผงชูรสนั่นเองนะคะในจะลงน้ำมันถ้าใส่เป็นวัวแล้วจากซีจุดยอดแต่อันนี้แบบใสแต่มหมกหงกับน้ำปลากระรป,นปิน้ำปลาหลกินให้งงครับเอามาต้มเมื่อวานขับบ้าน กํใส่มะเขือนีดิเนาะใส่บึงก่อน่เอีงกมะเขือมะนวมะเร็มะทูมะเล็อานี่มะเขือยุไทยเปนเอิมะเเนเอิญได้ก่เอียลืมเลยเอิญเป็นมะเล็งเนเอิญไรวะประเทศลาว จะเอิ่นมะเขือคือเนาะแมนเนาะเขาจะเอิ่นมะเขือคือมักะมะเร็งภาษาลาวอันนี้ภาษาลาวเอิ่นมะเขืออันนี้เอื่อหั่วมทรวะวนะคะทุกคนอันี้มกเพ็ด <laughs> อยท่ไยเขาจะเอิ่หน่มะพริกพริกนะพริกพริกเอ้จริงจริงแมนว่าดอกว่าวัาจะไม่มอะค่ะเราไทยเจะเจ๋ว่อยได้เบากันนะ มือหนึ่งว่ากันกันจนายเกิดสิบคำแบบปฏิทินนี้มา่ว้าไทยเลยห้ามรบวาปีนะแบบอีกอย่างเขากับวาลาวลายแบบอายทงมาลินนั่เลยจังเลยกะล่มกนเพรภาษาลาวนะพี่น้องเออก็เลยแบบลืมภาษาไทยไปออาจจะงอนที่แสอยู่บิร้งเนาะแป่งัวกูได้ใส่ บุมัายใจบรนไดเลยขับใจไปนัวเลยหยอกโตให้เลยพอกินได้ต่บุสพไปนัวน่ะค่าตั้มลายเลยพี่น้องตั้มลายบุเสพตั้มนิดนิดหน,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 น่อยหน่อยพอตั้มลายกินบุ๋มเลยพูดอยากมาเด้อพี่น้อง ก็จะอยากมาเริ่มทำหงสเสบเสบนัวๆทำการทุกคนนี่จะมาหงสิเป็นลูกไผ่บ้านได้ไดีเส้นวงหงทำต,ตามคล้ายแกมีคนสื่ออว่นาะนะกิซิบตาแสียบอีกพี่น้องเมืองน้าตาซีแซงยังบ่ทันตามถามเลยพี่นอ้นอง พี่น้องเออยังปฏิทัศตำว่าไปเรื่อยๆน้องพี่น้องเนาะว่าไปเรื่อยๆบอกว่าเปบรีหัวไม่เอาหัวก็ไม่ได้ลูกนะคะคุณวาซาดนี่เราอาจะเตรียมไปตํำกันเลยนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ต่ำเพราะว่ามันยังไม่ได้ขําเลย สรับย์หนีกับพอหักมากพอว่ายังแบบกินหลายคนกันห้าก็ตำให้หมดแล้วก็ตำกินเองฮนะแต่แยายมันบดแเสบคือบดชเสพเป็นนัว <c oughs> เป็นคนที่ขาดเป็นนัวอะไรพี่น้องโซข้าโซ่ข้าบอกพี่น้องเนะาะสบายดีคือเก่าเด้ออยู่ดีมีแหงคือเก่า เฟซบุ๊กอันเก่ากระถือล็อกโอ้ยถือล็อกว่ะพนะบม้ขมันเป็นยังแต่ว่าไม่ใส่บัวใดเราคอยกับยนเฟซบุ๊กใหม่พี่น้องอย่าลืมเข้ามาทักทายด้วยแอดมาไดเนาะเฟซบุ๊กอันใหม่คอยแต่ว่าเฟซบุ๊กอันเก่าน่ะคอยบอกคอยอันนะคอยบัวใส่ได้เลยพี่น้องมันใส่บัวใดเนาะมันเข่าใส่บัวใดคอยก็เลยลบทิ้งแล้วก็ตั้งใหม่แต่ว่าอันน่ะปิดบัวใดเฟซบุ๊กเก่านะมันเข่าปิดบัวใดบัจืดละฮัทเนี่ยพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเสียได้บัวเสียได้เนาะพีดอันน่ะหลินมาตั้งหลร้อย โพดเก่าๆเขาก็จะมีนะฮะมันจะเลือนให้เขาแจ้งมันจะแจ้งเตือนเขามีโพดเก่าๆเขาโพสประมาณสองปีสามปีมันก็เลือนมาให้เบิกเนาะแต่อันนี้คือโพดอัาเฟซใหม่คือบอกข่าวเลวก็เพื่อนบอปลายเนาะพี่น้องเนาะบอกคือเฟซเก่าคิดถึงเฟซเก่าแต่เขาบอได้พี่น้องเอ้ยบอกซะนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะก็คือเฟซบุ๊กอันเก่าใส่บอได้แล้วก็ตัดเฟซใหม่เนาะพี่น้องตัดไม่ได้ใส่ไลน์ ลายลายลายมือจริงๆเขาเป็นเดือนเราจักเลยรายการเห็นอยู่เนาะแบบว่ามันเตือนนะแบบว่าคครงแนวฮ้อยยังบริลบัญซีหรืออย่างนะพี่น้องแบบว่ามีคนแชทแชทมาเลยว่ามันก็จะเตือนในอย่างน,นี้แต่ว่ามันเข้าเบึงบรได้นะพี่น้องก็เลยแบบอย่างบอกพี่น้องว่ามันบึงบ่ได้เด้อยพี่น้องจะ <c oughs> ดูได้ที่ยังติดตามอยู่กับแอดมาใหม่ได้นาะ f a c e b o o กกระต่ายเนาะพี่น้องเนาะกระต่ายนะคะทุกคน ก็คือมาเจ้งค่ะเจ้งค่ะบอกเลยสันนีแหละไปตั้มาหุงก็จะได้จนนายสีหายน้องพี่น้องมาหนาักอฟจ้าจิโจยนี่แหละบ๊ายบายขอบใจทุกการติดตามเสมปเลยน